ทุกผู้ทุกคน ตั้งไกลตั้งไกลเด้อครับขอกราบขมาคารวะทุกผู้ทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดครับ
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายก็โตเก่าเด้อ
ตัวใดตัวเก่า
งวด
เลขฝันบ่พ่อหรือเลขคำนวณ
เลขคำนวณนี่ละ
ยังเป็นตัวเดิมแม่นบ่พ่อ
ครับเลขคำนวณนี่ละตัวเก่านี่ละชุดเก่านี่ละ
ตัวใดล่ะพ่อ เว้าให้ FC ฟังนำแหน่
มาย้ำครับว่า ก็มีอัน ตัวนี้มันก็คือ993เนาะ
มีวิ่งบ่พ่อ
นี่ครับวิ่งตามร่องเก้า
วิ่งสามร่องเก้ามีจักคู่จักหาง
มีหกมีเกียรหางบ่งวดนี้
วิ่งสามร่องเก้า
จับคู่พ่อ
จับคู่สองตัว เน้นไปที่93กับ26เด้อ
93 26
ครับเป็นเฉพาะตัวเน้นเด้อนะมี เน้นในสองตัว
ครับ
แต่ว่า ซุ่มอื่นก็มี25
มี25
04
04
15
15
63
63
92
92มีเจ็ดคู่บ่พ่อ
ครับมีเจ็ดคู่เจ็ดชุดครับ
สามตัวมีบ่ครับ
สามตัว
สามตัว
อันสามตัวก็ว่ามัน926ตัวหนึ่งแม่นบ่ ที่จดไปแล้ว
เด้926
บ่น้ำหมู่เพิ่นมีบ่ซั่นดอก ได้จดไว้บ่สุดก่อน
มันบ่ได้เอามานำอันเก่าพอ
บ่ได้เอามานำแม่พ่อ
หัวกะมาครั้งแรกเด้อพ่อบ่ฮู้จักนำเอาที่พ่อมีตอนนี้รอด
แล้วก็
เอามื้อนี้ล่ะพ่อ
ครับโค้งสุดท้ายมื้อนี้ณวันนี้ครับพ่อ
โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาโค้งสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายก็ให้เท่านี้ละซั่น
มี
ตัวใดสามตัวมีจักคู่จักหางพ่อ
สามตัวก็มี เอาเก้า
926
เข้า393ครับ393กับ926พ่อ
393
สามตัว
393 926
นี่ตัว1940นั่นเด้
940บ่ตัวนึง
มันสิลืมดิ <coughs> จดไปแล้วเที่ยวก้อนเนี่ย
มีสามคู่บ่
ครับสามตัวมีสอบสามหาง
ตัวเน้นมีตัวใดก็พ่อ ตัวเน้น ตัวเน้นจ้า
เฉพาะตัวนี้ก็คือ93กับ26
สามตัวมีบ่พ่อ
สามตัวก็393ครับ
พ่อขจรมีฝันมีหยังเพิ่มเติมบ่จ้า
เฮ้ยฝันกับย่ามันตัว
อ๋อ บ่มั่นใจฝัน
บอกสู้ฟังแหน่พ่อ
อันแนวเฮาอัน
ครับ
แนวเฮาทายไปแล้วเนาะ บัดนี้มันขึ้นมามานอนฝัน ฝันว่า โอ้ยเลขออกแล้วออก40แล้วว่าซั่น
ฝัน
ความฝันน่ะ เขาบอกกันว่ามันออกแล้วออก40ว่าซั่นเอ้า โตก็เลยว่าเอ้ากูคือซื้อ04ซั่นดอกว่ากูคือซื้อ904มันคือออก40ว่านะ แต่ว่าย่านอยู่เด้
ว่า
ย่านแบบใดพ่อ
อย่านมันออก
เอา
เอา <laughs> ย่ายว่าย่ายย่าน
มันมีอยู่พ่ออยู่ในนี่
มันก็เข้ากันกับคำนวณอยู่บ่แม่น
มันมีอยู่
ครับมันก็เข้ากับคำนวณอยู่ทางย่านมันกลับนะ
บ่พ่อ
ให้บอกพี่น้องไปกลับไว้พร้อมเลยพ่อ
เอา พี่น้องเพิ่นก็ลงทุน
40
ไปกลับอยู่แล้วเนาะพ่อ
คันได้ยินได้ฟังแล้วก็ กลับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ความฝันเขาวางซั่นล่ะ
ไปกลับด้วย ไปกลับทุกตัวเนาะพอ
สามตัวก็940ซะแหม
ครับ
อ่า งวดที่ผ่านมา ของพ่อขจรเขายุ่นบ่ค่ะ
เข้า26โอ้เข้า27ครับ
เขา27เต็มเต็ม
ครับ
เป็นเลขสูตรคือกันบ่พ่อ
ครับเลขสูตรเลขคำนวณคือกัน
รอบนี้เป็นไงพ่อความมั่นใจ
ความมั่นใจคิดว่าสิทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนี้
โอ
ทั้งบนทั้ง้ล่าง
ครับ
ความมั่นใจเกินร้อยตัวสันนี่
ขันมา93ก็ต้อง26พร้อม
ค่ะ
อืม
ถ้ามา93ก็ต้อง26พร้อม
มั่นใจตัวได้พ่อ
มั่นใจ93กับ26
326
มันมาบนล่างที่พ่อ
ครับ ขันมันมาย่านมันสิมาบนล่าง
ไม่ย่านเห็นมาเลย
มาโลดมาโลด
ตัวใดก็พ่อมันสิมาบ่หั่น
ล่างนี่ยังล่างนี่ส่วนมากมันสิมา93เด้
93
เออ แต่ว่าบนที่ขึ้น26
บนจะขึ้น26เด้อพี่น้อง ไปกลับบนล่างจ้ะ
อืม
สุดท้ายพ่อขจร
เบิ่งนี่เด้อตัว ตัวเฮาออกไปจุดก้อนวัน626นี่อยู่
อันนี้เป็นสุดโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า
ออกมืออื่นนี่เอาเงินมืออื่นนี่แหละครับ
เอาย้ำตัวเลขให้แน่พ่อมีตัวใดแน่จ้า
ครับตัวเน้นก็93เด้อครับ26พ่อแม่พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ก็ได้ FC แอดมินทุกผู้ทุกคน
ตัวว่าเน้นพ่อมีบ่
ตัวว่าเน้นก็25แล้วก็15 04 63แล้วก็92ครับ
สามตัว
สามตัวก็คือ926กับ39เอ้ย393ครับกับ904 94เอ้ย904ครับ
ค่ะ วันที่ 1 กุมภานี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
กุมภาพันธ์ 69 จ้าแนวทางพ่อ
เฉพาะวันที่1 กุมภา
ก็มั่นใจร้ายปานใดก็พ่อ
ขจร
60
โอ้ยคือบ่เอาเต็มร้อยพ่อ
เต็มร้อยเพิ่น
บ่
เอาพอดีบ่60 พ่อ
คันซ้ำนี่นี่
<laughs> ซ้ำนี้มันค่อยเขาคุงวด
ตำตึงเลยบ่พ่อคันซ้ำนี่
ครับ คันซ้ำนี้มันต่ำตึงโลด
น่าตำตึงรถดีพี่น้อง ตำตึงมาจากงวดแล้วพ่อ
หาหกงวดแล้วเด้
โอ้
งวดนี้ต่ำมาพ่องวดนี้
ครับ
โค้งสุดท้ายพ่อขจร
มั่นใจได้มันได้ก็พ่องวดนี้
60% ครับ
60%
บ่ให้หลาย
บ่ให้หลายบ่พ่อ
ให้ซ้ำนั่นก็ให้หลายมันสิเพิ่นหนี
ตัวมักตัวชอบของพ่อตัวใดก็ครับ
มา93กับ26
93กับ26งวดที่ผ่านมาเขา7227บ่พ่อ
ครับ2772
ครับ นี่เป็นแนวทางของพ่อขจรเนาะ สามตัวตัวมักตัวใดก็พ่อ
สามตัวตัวมากก็คือจัง393กับ926
ครับเอา พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เป็นแนวทาง ครับขอบคุณพ่อหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ